ถามตรงๆเด้อแม่ย่าน้องชมพู่เด้อ เงินยังเหลือเท่าไรนำเจ้าเดี๋ยวนี้
ก็บ่เหลือ
มีจักกีบ
บ่มีจักกีบมี50กีบมี50,000กีบ
มี50,000กีบชื่ออันขายหัวไข่เมื่อเช้านี้
โดย โดย หมด โอ้ยได้หลายแล้วได้หลายมื้อแล้วของบ่ปากบ่เว้า
เป็นหยังเจ้าคือบ่แบบโยะกะว่าเฮาสิเบิดได้โยะไว้เพื่อว่าอย่าเจ็บยันไข้เจ็บกลางค่ำกลางคืน
เออแม่นอยู่ ตัวนี้ก็บ่พอกันค่ะ
คือแบบนี้แหละเฮามาเพิ่งพาอาศัยเพิ่นเฮาก็ยังบ่ลืมบ่เคยหมู่คู่
โดย
เจ็บค่ำกลางคืนออดแอดเอาเงินคำกำแก้วเฮาบัดสิไปยืมไผกู้ไผ เงินคำมันก็บ่แม่นของง่ายๆกู้ยืมไผไผก็บ่อยากให้
บ่มีนะ บ่มีเลยแต่ แม่น แต่ว่า
เพราะหยังเพราะย้านเฮาหาให้เพิ่นบ่ได้
แม่นแต่ว่าบ่ได้ยืมบ่ได้ ใจหลาย
อิหยังอีกบัดนี้เจ้าเฮาถามอิหยังผิดบ่บัดนี้
บ่ขอบใจหลาย บ่บ่ยากแหละจักสิเอาหยังให้หลานกินว่าซั่นซะ
ก็สาม
หลานก็น้อยๆแต่บัดนี้หน้าหมอ
เอาพื้นเขาอันฉุมแล้วบาดนี้โอ้ สิเฮ็ดกินหยังอันนี้สมโอ
บ่ได้เฮ็ดกินหยัง เอาฟืนเข้ามาไว้ในห่มสบายดี
โอ้ยแม่นหยังอันน่ะไหม้บ่ในคอฮะ เอ้าไหม้อยู่ในคอบาดนี้อิหยังซะ
เก็บ
คลิป
สบายดี
ยังสิต้มเป็ดบ่ให้แม่นวลกินนี่
บ่มีเป็ด
เฮ็ดหยังซะ คือเอาเข้าไว้ในอะนะ
ย้านพื้นเปียก
แล้วแม่ย่าเฮ็ดหยังแม่ย่ามามึงดู
ย่า
แม่นวลมีเวียกสิถามนำมานี่
ย่า มาหาแม่นวล
ฝนก็สิตกฟ้าก็สิฮ้องคัดของได้งัวแล้วบาดนี้
ฝนสิตก
ผัวสิหนีเด้บาดนี้
สิลน
ตีลูกตีเต้าบ่
ตีไปเฒ่าอีกแล้วนี่
มีร้านแล้วบัดมีร้านเนาะมีร้านคือร้าน
เอาสบายดีทั้งแม่ย่า
โดยสบายดี
เอาแม่ยังอันไผคือบ่เอาออกนอกอะนะบ่ย้านบ่
<laughs> ชงเนี่ย จังหวะเล็กชงไปชงก็
ค้างบ่อยู่กำอยู่ไผบ่
ยานอยู่
โอ้ย
ไอ้น้อย
ตีลูกตีเต้าตี
มาต้มน้ำร้อนนะแม่อยู่กำนี่
ต้นเล็ก
แต่ก็วัด
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยเห็นได้เนาะ
เป็นอะไรไปขายน่ะหัวจังไข่
ขายคนไทยได้
ใบยะนาง
แสนปลาย 130,000ค่ารอ50,000 แล้วก็ซื้อเนาะ ซื้อกระดูกหมู
หมู
เบิดเลย
หมด แล้วก็เหลือ 50 ว่าสิไว้ซื้อข้าวสู่หลานกินว่า
โอ้ยเนาะ
โดย
บัดหน้าบัดในน่ะ เอาจั่งซี้เนาะ
นี่นะ ซื้อยามากินในไทย
ยาหยังนี่
แต่ยาหยังของแมวนี่
ยาแมว
โดย น้อยๆ นี่
ขาว
เหลืองๆ ซื้อแล้วก็กินอยู่พุ่นเลย
อ๋อ เสียงยังมาสะโว เสียงฝน
แฮงนะ
เสียงน้ำเทวดาเลยมา
เอาถุงเดืองแม่นวลมาเนี่ยไป เพราะว่ามีนางกับอันไม้เด้อล่ะเด้อ เอาไม้ <laughs> ไม้กันสั่นเด้อสมโอ เออ มันฮ้อนเลยมันตก
3 เดือน 4 เดือน
ใหญ่ที่ใหญ่บ่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
เด้อ ใส่เสื้อกล้ามไว้ กล้ามนายตำรวจใช่ไหมจ๊ะอันนี้
นี่แม่นวล
ใส่
ก็ซื้อนั่นซื้อนี่นะ ลูกหลานอยากกินนั่นกินนี่ก็ซื้อ แล้วก็เฮือนดีผีตายบ่ คนเหล่าบุญบ่ แล้วก็เงินสมาคมบ่ ว่าซะ ค่านั่นค่านี่ก็ซื้อ หลานอยากกินหยังก็กินแนวราคาแพงได๋ ราคา 10 พันได๋ ซื้ออยากได้หยัง จกเอาอยู่ตู้เขาเจ้ากิน โอ้ ยายกินราคาถูก หลานกินราคาแพง หลานก็กินเฉย
อะไรบัดนี้แหละ เป็นหยังข้าวคือให้มันเคาะมันขอด เป็นหยังคือบ่ซื้อไว้
บัดนี้ช่วงหนึ่งเนาะ บัดนี้ข้าวก็ยังอยู่ ต่อมาก็ข้าวหมด เงินจำนวนนั้นก็ซื้อข้าวแน่ ยังดอก
ได้ซื้อจักเทื่อแล้วข้าวนะ
สองเทื่อ สองเทื่อ
เทื่อละเท่าไหร่บาดนี้
เทื่อละ 5 โล แล้วสองหิ้วมาได้หั้นแหละ 5 โล
เทื่อละ 2 โล
2 โลบ่ทันได้ซื้อ
ซื้อได้
ซื้ออยู่ มันหมดจังซื้อ มันเงินบ่หลายจังซื้อ
แบบนี้เนาะ
ก็จำกัดบ่ได้เนาะ แต่ว่าลิ้นแนวอื่นขะน้อยบ่เคยลิ้นที่ว่าเนาะ ขะน้อยก็สิเล่าเนาะ ก็บ่จื่อเนาะ ตอนช่างมาหั้นก็ซื้ออันกินซื้อยากสู่ช่าง ตอนช่างมาเฮ็ดสีเฮือนเนาะ ปูกะโลก็เงินจำนวนนั่นแหละ ซื้อของกินของอยาก ซื้อนั่นซื้อนี่สู่ช่างกินว่าซั่นซะ เตรียมดอกเตรียมร้อย
เทื่อเล็กเทื่อน้อยแม่นบ่
โดยเทื่อเล็กเทื่อน้อยแล้วก็จื่อบ่ได้ จื่อบ่ได้ แต่ว่าเฮาซื้อบ่ได้ค่า เฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยบ่ เฮาอยาก หลานอยากหยังซื้อ แล้วก็ลูกหลานว่า เออ ไปโรงเรียนบ่ เก็บค่านั่นค่านี่บ่ ก็ได้เสีย เสียทุกเทื่อ แล้วก็ค่าไปโรงเรียนบ่ เช้าแลง แต่ว่าบ่หลาย มาลูกหลานก็บ่ได้หิว เรื่องกินเรื่องอยากของเพิ่นว่าบ่ให้ลูกให้หลานอึดหิว
มาแล้วก็ซื้อแลงซื้อง่ายมาสู่ลูกสู่หลานกิน
โดย
เทื่อละนิดเทื่อละน้อย
เทื่อละนิดเทื่อละน้อย
เทื่อ 200,000 300,000 ก็เบิดไปแม่นบ่
โดย ขะน้อยก็เว้าอยู่นำหลานเด้ หมดแสนแล้วได้ โอ้ นี่เด้ บางน้อยๆ นี่ ยาสะหกสะหัวบ่ สบู่อาบน้ำบ่ แฟบบ่
หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
โดยก็เงินสมาคมแน่ ไปกินไปทานเฮือนดีผีตายแน่ไปเนี่ย แล้วมันหมดมันขอนแล้วหมดเงินแล้ว มันหมดเงินก็โดนเติบแล้ว บ่ปากบ่
เพื่อเบิดข้าวแล้วบัดเบิดเงิน
โดย
กรณีเป็นแบบนี้ ซื้อแดงซื้องานมาสู่ลูกสู่หลานกิน
โดย
สีเวียกบ้านการเมือง
โดย
แต่ว่าเวียกบ้านการเมืองนี่ก็สมมุติเฮือนดีเนาะ เฮาไปกินทานเพิ่น เพิ่นก็เล่าเนาะ มีซอง แล้วก็ 20,000 ละเด้ กินทานก็ 20,000 ก็ตกเฮือนหนึ่ง
พอแล้วคนเสียชีวิตก็เก็บแม่นบ่
บ่เก็บ เฮา เพิ่นเล่าเด้ ตั้งบุญเนาะ ศาสนาแล้วก็ไปเนาะ เพิ่นเล่า คันเฮาไปกินทานเพิ่นบ่เล่า เฮาก็บ่ได้ไปนะ ซั่น
นั่นแหละ ถามเพื่อหายข้องใจเนาะ
โดย
คือแบบว่าบางสิ่งบางอย่าง คือเฮาเองนี่ก็มาอยู่ แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเจ้าใช้จ่ายแบบใด ก็
โดย
ทางเฮาเองน่ะเข้าใจเนาะ มันแบบว่าคนเดียวกับเงิน แตกซ้ายแตกขวานี่หั่น มันก็เบิดไปนำ คือเว้าหั่นแหละ หลายสิ่งหลายอย่าง ก็ความหาบัดบ่ได้หา บาดนี้มีแต่ใช้อย่างเดียว มันก็เลยบ่ออกดอกเบี้ย
กินขาด กิน ลูกหลานก็บ่ได้ขาด กินแนวแซ่บกิน คันซื้อนมก็คนละกล่องเลยเด้ นมเลยแต่ซอย คันมันเชื่อก็ มีหยังวะ หยัง น้ำมีหยังอันสู่กินนะ
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว น้ำสัง เทื่อน้ำขวด มันซื้อสู่กิน
ขวด 12
กิน
คือว่าแหละ มันแบบใช้จ่ายในครอบในครัวมันก็หลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าสิตั้งหลักว่า เงินเบิด อันน่ะ เงินได้ปุ๊บ ซื้อข้าวปั๊บ มันก็จักแนวใดเนาะ มันแบบว่าข้าวมันมีกินอยู่ คือเฮาเอามาให้จังซี้นะ แม่นบ่ เพื่อใช้จ่ายไปแล้วว่า เงินเบิด บัดข้าวก็สิเบิดไปแม่นบ่ เบิดนำหลังแม่นบ่
นำหลังอีกบัดนี้ แล้วก็บัดนี้เนาะ คันหลานแนวกินมันเป็นไข้เป็นหยังก็ย่าไปสู่กินดอก มีแต่ซุเพิ่นหั้น สามคนหั้น ผู้นั้นเป็นผู้เฮ็ดกิน
เอาน้อย
ผู้นั้นเป็นคนเฮ็ดกิน ผู้นี้คน จำนวนนี้เป็นคนกิน ว่าซั่นซะ
เอานี่เฮ็ด
หยังเลย
โอ้ย ขะน้อยนี่เป็นคนเฮ็ด
อ้าว สองคนเนาะ
อันหมอนั่นกินให้เฮ็ดกินแล้วก็จ่งไว้ได้ บ่แม่นว่า
ถามอาวเด้อ บัดนี้สิ อาวสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่ อาวนะ
โดย
หึ ไปได้อยู่บ่ลูกชาย
บ่มีเวียกเฮ็ด
ไปอยู่ สิไปทางไหนบัด
เอาก็หาให้แล้วแม่ ไปหางานให้ลาวเลยบัด
บางเทื่อก็เขามาเฮ็ดสวนนี่ บางเทื่อก็เฮ็ดนำเขาก็จั่ง
มันก็เป็นช่วงอันนี้
โดย
สมมุติไปอยู่นำเขาเลย ได้กินอยู่นำเขาเนี่ย ไปเฮ็ดงานนำเขาได้มีอยู่บ่
ก็บ่ได้ซอก
คือบ่ซอกให้ลาว
นี่คันเฮาบ่บอกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่ฮู้เฮ็ด
เป็นอะไร
บ่ฮู้เฮ็ด มันก็คนซื่อๆ ว่าซั่นซะ มีแต่เฮ็ดสิได้สู้แฮงขะน้อยแหละ
เป็นหยังแหละบาดนี้ เมายาบ่นี่ ฮะ อ้าว บาดนี้พากันเมา
คนนั้นพัก คนนั้นพัก ว่าซั่นนะ
เว้าง่ายก็แบบว่าผู้นี้ไปแล้วแบบว่าเย็นบ่แม่ ก็แนวใด
บ่มีผู้ซอยแฮงเด้ เฮาเฮ็ดแบบเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็ขะน้อยก็ได้ผู้เดียวหั้นแหละ ໜຶ້ງເຂົ້າເປົ່າໄຟ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ເຄີຍດອກ ໜຶ້ງເຂົ້າ.
ເປັນຫຍັງບໍ່ໜຶ້ງເຂົ້າ ສົມໂອ?
ຄັນນັ້ນ ຄັນໄປຂຸດນານກໍໄດ້ຈັກ
ຂະໜ້ອຍນີ້ໄດ້ຫຼາຍກວ່າ ຈອກໆໆໆ.
ມັນກໍຈັບສຽມໂຊມ້ຽນ ເອົາສຽມກິນນົມ ໂອ້ ນ້ອຍວ່ານີ້ແຫຼະ. ຜູ້ນັ້ນແຫຼະເຮັດຫຼາຍ ຂຸດຫຼາຍ ຂຸດໃສ່ຂຸດໜັກ
ພໍໄດ້ເບົາແຮງ ເບົາພາລະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ຜູ້ດຽວໄປກໍເບິດແມ່ນບໍ່?
ໝົດ. ຄັນເຮັດໜັກແລ້ວກໍແອວນີ້ຈົນແອວແຂງ. ມັນເຈັບແອວຫຼາຍກວ່າ.
ເຮັດໜັກບໍ່ໄດ້.
ເຮັດໜັກບໍ່ໄດ້ ທີ່ເຄີຍເຮັດໜັກເດ້ຜ່ານມານະ. ຕໍ່ໃຫ້ໜັກຫຼາຍ ໂອ້ ຈະຂະໜາດນັ່ງຫັກຫົວຈະໄຂ່ແອວແຂງເລີຍ ຫຼອດເອີຍ ບີບມາແນ່ຫຼອດ ບີບໃຫ້ຍັງເຈັບຕື່ມອີກບັດນີ້.
ເອົ້າ ຄົນບໍ່ໄດ້ລຸກ
ໄປເຊົ້າຊື້ຢາດຶກສະຫວັນ
ສີຂຽວ
ກຳນັນຕຸກໜຶ່ງ ຢາອະນາໄມ ກິນຈະໄຂ້ ຈະໂນຊິນັ່ງໄດ້ບໍ່ ປວດ.
ຖາມຕົງໆເດີແມ່ຍ່ານ້ອງສົມໂອເດີ ເງິນຍັງເຫຼືອເທົ່າໃດນຳເຈົ້າດຽວນີ້?
ບໍ່ເຫຼືອ.
ມີຈັກກີບ?
ບໍ່ມີຈັກກີບ ມີ 50 ກີບ ມີ 50,000 ກີບ.
ມີ 50,000 ກີບ. ໂດຍ. ຊື້ອັນຂາຍຫົວໄຂ່ມື້ເຊົ້ານີ້.
ໂດຍ. ໝົດ ໂອ້ຍ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ ໄດ້ຫຼາຍມື້ແລ້ວ ເຮົາບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້າ.
ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືບໍ່ແບບໂຍະ ກະວ່າເຮົາຊິເບິດແລ້ວໂຍະໄວ້ ເພື່ອວ່າຢ່າເຈັບຢ່າໄຂ້ ເຈັບກາງຄ່ຳກາງຄືນ.
ແມ່ນຢູ່ ໂຕນີ້ກະແມ່ນວນເວົ້າແມ່ນຢູ່ ເທື່ອກໍເປັນເຈັບເປັນໄຂ້ ເຮົາກໍຊື້ຢົມຊື້ຢາເດ້ ເປັນໄຂ້ເປັນຫຍັງເດ້ ຕອນນັ້ນເດ້ ໄອເດ້ ຊື້ຢົມຊື້ຢາ ຕອນຍ່າເປັນບໍ່ມີເງິນຊື້ຢາ.
ສົມມຸດວ່າເປັນກະທັນຫັນຄືເຮົາມື້ນັ້ນເດ້ ຊິເອົາໃສບັດ ໄປຢືມໃຜ?
ເຫັນແຕ່ກົກອັນນັ້ນແຫຼະ.
ຫື?
ອັນນັ້ນມາຕົ້ມກິນແລ້ວກໍສົມມຸດເຈັບທ້ອງ ກົກສີດາແຫຼະຢູ່ໃນຫັ້ນ.
ມັນຊິລົງຢູ່ບໍ່ ເຈົ້າຂຶ້ນແຮງ?
ຕອນໜຶ່ງເດັກນ້ອຍເປັນເນາະ ໂອ້ ມາຕົ້ມກິນ
ເຫື່ອຈົນລຸກໄປບໍ່ໄດ້.
ກະສ່ຽງໂຕນັ້ນ ມັນເປັນຢາພື້ນເມືອງ.
ໂດຍ.
ມັນບໍ່ຄືຢາແພດໝໍຄູ່ມື້ນີ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ທາງທີ່ດີນັ້ນ ບໍ່ໃຫ້ໃຊ້ເຄາະໃຊ້ຂອດເງິນນະ ສຳຄັນທີ່ສຸດກັບຊີວິດຂອງເຮົາ.
ກໍຊື້ຢາ ຊື້ຢົມຊື້ຢາແຫຼະ ຜ່ານໆມາວ່າຫັ້ນເດ້ ວ່າຕອນໜາວໆຮ້ອນໆ ເປັນໄອເປັນໄຂ້ເດ້.
ພວກຂະນ້ອຍກັບຍ່າ ອ້າວ ຫຼອດກໍເປັນເບິດ ກໍຊື້ຢາ.
ຊຸມມັນແມ່ ພໍ່ແມ່ເພິ່ນມາຕອນນັ້ນອີກ ລາວເປັນໄຂ້ ອ້າວ ສູເປັນໄຂ້ຢູ່ມາເພິ່ງກູຕົວະ ກູເປັນໄຂ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເພິ່ງສູ ຊື້ຢາກໍກິນນຳກັນໝົດ ກິນນຳກັນໝົດນະ ສາມສີ່ຄົນກິນລວມເລີຍ. ຢານະ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຕິດພະຍາດຕໍ່ ເປັນໄອເດ້ຕອນນັ້ນ ໄອ ໄຂ້ ຄິງຮ້ອນ ອັນນີ້ກໍຄືກັນ ນີ້ຄືກັນເນາະ. ຕ້ອງກິນກັນໄວ້ <coughs> ກິນຂະໜົມອົມນະ ຂະນ້ອຍກໍບໍ່ໃຫ້ກິນ ຂະນ້ອຍລະວ່າ ຮູ້ຈັກໄດ້ສູໄອນີ້ ສູກິນຂະໜົມ ຄັນສູບໍ່ກິນນະບໍ່ໄອ.
ອີຫຍັງນະ ເຮັດຫຍັງນະ?
ຄັນຕີນ.
ຄັນຕີນ.
20 30
ມັນດິນຄົບບໍ່?
บางเทื่อก็ซื้อยาดีโคเจนมากินแล้วก็กุมแต่มื้อเดียวบ่กุ้มซ้ำสามคนสี่คนกิน กินผู้ละเม็ดผู้ละเม็ดผู้ละเม็ดมื้อคาบที่สองอีกบ่พอกัน
คือแบบนี้แหละเฮามาเพิ่งพาอาศัยเพิ่นเฮาก็ยังบ่ลืมบ่เคยหมู่คู่
โดย
เจ็บค่ำคืนออดแอดเอาเงินคำกำแก้วเฮาบัดสิไปยืมไผกู้ไผ เงินคำมันก็บ่แม่นของง่ายๆกู้ยืมไผไผก็บ่อยากให้
บ่มีได้ บ่มีแต่ แม่น
เออ
แต่ว่า
เพราะหยังเพราะย้านเฮาหาให้เพิ่นบ่ได้
แม่นแต่ว่าบ่ได้ยืมบ่ได้หยัง ว่าบ่ยืมว่าบ่ติดหนี้เดี๋ยวนี้ยังติดหนี้ค่าสมาคมอีก <laughs> เงินห้า
ติดเท่าใดน่ะ
เงินห้าซบหกซบก็บ่จัก
อืมจ้ะ
แต่ของงวดเมื่อกี้นี้เนาะก็ขน้อยก็ซื้อโทรศัพท์แหน่
โทรศัพท์เก่าเป็นหยังแหละ
โทรศัพท์เก่ามันโทรบ่ได้
อืม
โทรศัพท์เก่านะ ก็ซื้อใหม่เอามาเพิ่นเบิ่งดูโอ ตัวหญ้าซื้อใหม่นะ
ซื้อจักแสนเด้
350,000
อืม
ซื้อ อันขายมันน่ะบ่ได้ฮอดซ้ำหาฮอดอยู่ปันกันซื้อนั่นซื้อนี่อยากหยังก็
ซัมซุงเอดิสัน
อื
ซื้อกินน่ะนะทุกคนน่ะ
ม
เขาก็ซื้อกิน
ยูนิเทล
โดย
อันนี้แต่เก่ามัน170,000
ก็
180,000อันนี้คือแพงแท้ 300,000 ปลายอ๋อ
แพงแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ แพงแล้ว
บ่คือเก่าเนาะอิหยังก็ได้
แม่นตะกี้ก็ 150,000
อืม
อย่าบีบอย่าเปิดได้ย่าน
เปิดแม่ย่าย้านอันผ้าห้อง
ไม่ จะในเพนอยู่มาโทรอยู่มา
อื ม
จะว่ากี่ทีก็อย่าได้อย่า
อืมได้จึงโทรให้เลา
โดย
ผ้าห้องเด้
แล้วก็มาโทรเบอร์มันเขาไลน์เราบ่
ว่าแล้วเงินมันสำคัญตู้เอ้ย
เขีย
เฮาบ่เจ็บบ่เป็นก็ย้านลูกหลาน อืม
แม่นตัวลูกหลานนี่แหละยานี่
สำคัญ สำคัญที่สุดเงินนี่
เจ็บเป็นก็ยานี่แหละ
ซื้อข้าวซื้อน้ำสิแลบ่มีกินเทื่อผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ช่วยเด้บัดนี้เราสิเอาไสกินหั้นนะสมมุติน่ะ
ยาตะกี้ โดย
เออ สิไปหาไผกู้ยืมไผ มีอยู่บ่ในบ้านนี่
บ่มี
หา
แต่ขนาดอันเว้าเนาะหมู่เคยเอานำเฮาก็เฮาก็หาหมู่ก็ยังบ่ได้นะ
จะเงิน50ซื้อมาซะจักได้บ่2โล3โลได้บ่
3 โลได้
อืมแต่สิได้กินจักมื้อบาดสิหาหยังอีกไปซื้อข้าวมาอีก
สองคาบ นะพอจังไคแล้วบัดพูดอยู่นางแล้วบัดนี้
หาเงินน่ะหาเงินเนิ่นๆบ่ให้หาตอนแบบฉุกเฉินตอนเราบ่มีแล้วไปหาด่วนสมมุติว่าขายบ่ออก เออบ่ได้เงินแล้วเราก็เสี่ยงตัวนี้ก็ได้
ว่านี่ก็ยังไปขายยังบ่ได้ขายเลยในบ้าน
อืมนั่นแหละมันก็เสี่ยง
ไปขายจะขายเงิน10,000
เจ้าก็ฮู้หอบมาคือเก่า
ไปขาย10หมดเช้าในบ้าน
อืม ซื้อบัดหลายหาบัดน้อย
แล้วบัดนี้
ข้าว
น้ำเถาเนี่ยยังบ่ได้เอาบ่ ยังบ่ทันได้เอาบ่เงินน้ำเถาเนี่ย 10,000
ยัง
อืม
บ่ไปถาม เขาใครเพิ่นเอามาให้จังเอา
สื่อเศร้า
นี่ก็20โลแล้วบัดนี้ก็
สื่อเศร้า
คือสิเยินหลายมื้ออยู่เนาะ
โดย
เออดีใจอยู่บ่มื้อนี้มีข้าวมากินนี่
ดีใจดีใจขอบมกขอบใจหลายๆเด้อบุญคำบุญชู
อืม
ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນ ຮັ່ງເພິ່ນມີຄົວຜູ້ຂາຍນະ ຫຼັ່ງໄຫຼໄທມາແນ່ ໃສ່ຖົງໃສ່ໄຖ່ເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນໃຫ້ສ່ຳໃດກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼກັບຄືນຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າວ່າຊັ້ນຊະ.
ເອົາ ພາກັນເຮັດກັນສ້າງຕໍ່ເດີຫຼ້າເດີ ສົມໂອເດີ ສົມໂອກໍຊ່ອຍແມ່ຍ່າ ຈັກແມ່ຍ່າບໍ່ແຂງແຮງກໍພາກັນເຮັດເດີ.
ປວດແອວໃສ່ທຸກຄົນແລ້ວເດ.
ເອົາ ສູ້ຕໍ່ໄປ ຄືຄິດວ່າຈຸດທີ່ວ່າ ເຮົາບໍ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ ເຮົາຍັງຢູ່ໄດ້ຫັ້ນນະ ເຮົາກໍບືນຕົວນັ້ນແຫຼະ ສູ້ຕົວນັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍສ່ຽງຄືເຮົາເວົ້າແຫຼະເນາະ ຖ້າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນມອງເຫັນ ເຮົາກໍໄດ້ມາໃຫ້ແມ່ຕູ້ເອີຍ. ເຮົາກໍຢາກຊ່ອຍເຈົ້າຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ກໍຄືມາຢູ່ຕະຫຼອດ ກໍຄືແບບນັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າກໍຄືຊິເຂົ້າໃຈເນາະ.
ໂດຍ.
ມາດູໆ ກໍຄືຢາກໃຫ້ເພິ່ນເຫັນ ມອງເຫັນ ໃຫ້ເຈົ້າແຕ່ລະມື້ ຊີວິດປະຈຳວັນເຈົ້າເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ເພິ່ນເຫັນວ່າເຈົ້າຊິໃຊ້ຊີວິດແນວໃດກັບລູກກັບຫຼານຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ຄືທາງເຮົາກໍຫວັງດີ ບໍ່ໄດ້ວ່ານີ້ນັ້ນດອກ.
ຫວັງດີຕໍ່ຜູ້ໃຫຍ່ ແລ້ວກໍຕໍ່ແມ່ນວນ.
ໂດຍ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ເອົາ ມີຫຍັງດອກ ມື້ນີ້ກໍຄືຖາມຄວາມຮູ້ສຶກເຈົ້າ.
ໂດຍ. ໃຈຫຼາຍ.
ມີຫຍັງອີກບັດນີ້ເຈົ້າ? ເຮົາຖາມອີຫຍັງຜິດບໍ່ບາດນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຜິດ. ດີໃຈ.
ດີໃຈ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໃຫ້ດີໃຈ.
ດີໃຈ.
ແບບວ່າຜູ້ໃຫຍ່ຍັງມອງເຫັນຢູ່ ຊ່ອຍຢູ່.
ໂດຍ.
ສົມມຸດວ່າເພິ່ນບໍ່ຊ່ອຍແລ້ວກໍຢາກຍາກຢູ່ແຫຼະເນາະ ແມ່ຍ່າເນາະ.
ຍາກແຫຼະ ຈັກຊິເອົາຫຍັງໃຫ້ຫຼານກິນວ່າຊັ້ນຊະ.
ກໍສາມ
ຫຼານກໍນ້ອຍໆ ແຕ່ບັດນີ້ໜ້າມອງແລ້ວບັດນີ້.
ຖາມແມ່ເຖົ້າຕົງໆນີ້ ລູກເຕົ້ານີ້ບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່. ໂຕໃຜໂຕມັນ.
ຢູ່ໃຜຢູ່ມັນ.
ໂດຍ. ບໍ່ໄດ້ພົວພັນເຂົາ. ພົວພັນໄປກໍບໍ່ເຄີຍໄດ້.
ກໍເວົ້າງ່າຍໆ ຄືອັນນ່າ ລູກມີກໍກິນລູກ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ກໍຄືຂຶ້ນຢູ່ກັບຄອບຄົວຂອງເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ກຸ້ມປາກຄອບຄົວເພິ່ນ ເວົ້າຊັ້ນຊະ. ຖ້າຊິຊ່ອຍທາງແມ່ກໍ ເຂົາກໍບິດທາງເຂົາ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ຕໍ່ໄປເນາະ ຍັງມີລົມຫາຍໃຈ. ອັນນີ້ກໍສາທຸສາການ ເຮົາກໍດີໃຈນຳ ເຮົາກໍໄດ້ ພໍໄດ້ເຈົ້າຊູອີກແຮງ ຫຼືວ່າຊູກຳລັງໄປອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ພໍໄດ້ບືນ ຈັ່ງໃດກໍພະຍາຍາມເດີ ສົມໂອເດີ ເຂັ້ມແຂງ ຫາເງິນຫາຄຳຊ່ອຍແມ່ຍ່າ.
ໂດຍ.
ພໍເຮັດຫຍັງກໍເຮັດລະເອີຍ ພໍເຮັດຫຍັງໄດ້ກໍພາກັນເຮັດກັນສູ້ເດີ.
ໂດຍ.
ແມ່ນວນກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຖ້າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນບໍ່ຊ່ອຍ ແມ່ນວນກໍຊ່ອຍບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ມີນ້ຳໃຈຕໍ່ກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ. ເພື່ອວ່າຢາກໃຫ້ຢູ່ລອດ ກໍສົງສານແມ່ນວນກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ເຮັດຈັ່ງໃດຄືອາວເຈົ້າກໍພໍໄດ້ສ່ຳນັ້ນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ເປັນຜູ້ຊາຍເຕັມໂຕຢູ່ ແຕ່ວ່າຄວາມຄິດຄວາມອ່ານຂອງລາວກໍປ້ຳໆເປີໆ ຄືວ່າແຫຼະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຕ້ອງຄິດຫຼາຍເນາະ ສູ້ຕໍ່ໄປ.
ໂດຍ.
ບໍ່ເວົ້າຫຍັງຫຼາຍ ທາງເຮົາກໍໄດ້ກັບປະແລ້ວແມ່ຕູ້ເອີຍ ບາດນີ້ເດີ. ເອົາ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ບາຍບາຍ ເດີນທາງປອດໄພເດີແມ່ນວນ. ປອດໄພເດີແມ່ນວນ.
ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ວັນນີ້ກໍຄືມາຖາມທາງແມ່ຍ່ານ້ອງສົ້ມໂອ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອວ່າເນາະ FC ທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ຢາກຮູ້ເນາະ ທີ່ໄປທີ່ມາຂອງທາງແມ່ຍ່ານ້ອງສົ້ມໂອ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວັນນີ້ກໍຖາມເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍບອກທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເນາະ ເງິນຄຳກຳແກ້ວທີ່ໃຫ້ໄປກໍຊື້ໃຊ້ຈ່າຍໃນຄອບຄົວ ຊື້ກິນຊື້ຢູ່ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມັນກໍຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ວຽກບ້ານການເມືອງ ຫຼາຍບ່ອນຈ່າຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍແບບວ່າຂາດເຂີນເນາະ. ກໍຄືມາຢູ່ແຖວນີ້ກໍບໍ່ຈັກຄວາມຊອກຄວາມຫາ ກໍຄືບໍ່ລຶ້ງໝູ່ລຶ້ງຄູ່ ກໍຢູ່ກິນໄປວັນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າມີໃຜມາຈ້າງມາວານແຖວນີ້ກໍທາງເພິ່ນກໍພາກັນໄປເຮັດເນາະ. ກໍຄືແມ່ຍ່ານ້ອງສົ້ມໂອນີ້ກໍເຮັດບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າລາວເຮັດວຽກໜັກບໍ່ໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍບັດນີ້ກໍຖາມຄວາມຮູ້ສຶກເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍຕາມໃຈເດີວ່າແນວໃດ ເພິ່ນກໍວ່າດີໃຈເນາະ. ເພິ່ນກໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິປະມານນີ້ລະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກ ຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າບໍ່ນົວຫົວບໍ່ມ່ວນເນາະ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.